แล้ว
ซ้ำกับหัวกระสุนเลยจ้ะ ที่ออกบ่หลายปานใดแต่ว่า กด อันนี้แถวไหนก็พี่มัน เอาตัวนี้ก่อนให้ดิ
ว่ามันแก้ออกไป
ดินกาบโลแปด
กลับมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ดินก็หลายหลายเหนียว จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
บ่าวต้อม
สวัสดีครับ ยังไม่ตื่นเลย หัวเช้ามืดเลยวันที่ 19 เดือนกันยายน 2567 คลิปใหม่ล่าสุด นี่
เห็ดออกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ออกบ่หลายปานใดเนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้โหหลาย เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวแม่ก็ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนแม่นี่กำลังออก
โอ้ยบายรถแล้ว
ซ้ำกับหัวกระสุนเลยจ้ะ แต่ออกบ่หลายปานใดแต่ว่า กด อันนี้แถวตะกร้า กำลังออกจ้ะพี่น้องจ้ะพุ่นยางฮอดต้นปาล์มพุ่นเห็นอยู่บ่จ้ะขาวไปแว่อยู่พุ่น
บ่
เอาได้ไหม
โจหัวทิ่ม ไม่ได้นำมาขาดด้วยนี่ จิ้มเลยด้วยนี่พี่น้อง โอ้ย เสียมบ่พร้อม เป็นดินเหนียว
มีแต่เจ้าแล้วว่าบ่แม่นดินเหนียวข้อยว่าดินเหนียวดินเหนียวอยู่
โอ้ยเหนียวที่หินนี่แหละ
สับกับหัวกระสุนพอดีเนาะเฮ็ดกันนะ
โอ้ยปุดปัดปุดปัดอยู่
เอาถุงไปเลยเด้อ
ขายาวๆ
ขายาวๆมันมีแต่ขี้ดินโอกบ่
โอบขนาดเลยหนักขนาดเลยนี่
<laughs> นักขี้ดินบ่
เป็นตาเหยียบแฮะ
ดังกลอกนึงนะ
โอ้ได้ไปสุดขา
ต้องเอาเสียมเฮ็ดเสียมแบบเก่าเฮานะเฮ้ย อ๋อร้านดังกลอกกลอก
โอ้ยตกปอกรถ
เอา
โอ้หักแล้ว
หักอีกแล้ว
ทิมอย่างดี
จะพอจังหนาวว่าซั่นน่ะ
เฮ้ลมพายุบุ
<laughs>
นี่
บ่เห็น
โอ้โห
แข็งทางนี้มันวะ ลึกค่ะ ฝนก็ตกดูดูนี่ได้ให้ดอกนี่เจ้าของลืมแล้วมั้งนี่เลยบ่เห็นนี่ ข้างล่างนี่
ดินกาบโล8
<laughs> พี่น้อง
เฮ็ดครึ่งโล
เห็ดมาครึ่งโลเลย
เพิ่นแฮงทักมาว่าเฮ็ดออกแล้วบ่สาวลุงว่าซั่นน่ะ นี่แหละเพิ่งเก็บได้อันโพนแรกได้จ้ะพี่น้องนี่เฮ็ดเนี่ย โพนแรกแต่กระเพาะแกงนี่แหละออกบ่หลาย น่าจะเริ่มออก นี่เฮ็ดจูนใหญ่ เฮ็ดปวกใหญ่ ที่เขาเก็บที่แล้วๆมาก็มีแต่เฮ็ดจูนน้อยนะพองเนาะ
เห็ดจนน้อย
เอาหักแล้วนะหัวหักแล้วมั้งนั่นน่ะ
หลัก ใบ โอ้ย หลังปุ๊กปุ๊ก
เพื่อที่ฮอดเสียมน้อยได้เนาะ
เออเลย
หักมาเลยกรอบสุดเลยเห็ดเนี่ย
หลักปามเลย
ฝนมาแล้ว
หักอ้างมาอีกเลย
เออ
<laughs> พี่เรียกว่าฝนนี่ก็ได้ ฝนหรือลม
ลม
ลมป้าเท่าลมก็ได้
พายุเข้า
โมเมนต์ลมเพชรคือสาวนี่มาบ่
เขาประกาศพายุเข้า
บ่
กระบี่ โอ้โห
หักหมดเลย ดอกกำลังพอดีแกงกินเลย
อันนั้น
เห็นไหม <laughs> กำลังออก อีกจักสองมื้อเนาะสาวนิ่มคือสิบดี
เป็นดิน ผมเป็นดินเหนียวแล้วออกตลาด
โอ้โหไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเลย โอ้ครับครับ แต่แค่นี้
หมดเลย หายไปพี่กัน เอาตัวนี้ก่อนให้ดิ
ว่ามันแห้งออกไป รีรู
อุ้ย ดินเหนียว
ลมขนาดเลยคน ป้าทุ
ดินเหนียวเกิน
จุดจิ้มบ่อยากลงแล้วนะ ตัวแรกก็น่าจะแข็งเนาะไม่ได้ฝนตกใส่กระเดียว ออกเหนียว
โอ้ย
แล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้บ่ได้หมด
เก็บขายเนี้ย
เฮ็ดนี่บ่แม่น2 ขีดบ่ที่เหลือขี้ดิน <laughs> เบิ่ง
เดี๋ยวนะ ไม่มีเวลา โอ้ เหนียวว่ะ นั่น
<laughs> เอาที่เอาได้เลย เอาที่เอาได้นะ พูดหน่อย อ๋องามขนาดนี้
โอ้ย
โอ้ หอนลึก ดูข้างทางเนี่ย มืดพอดีเนาะ
เออหัก
ดัง หักเลย ได้เนี่ย อวบขนาดเลยตัวเนี่ย เหนียวคักหน่อยเนาะ
ทีมสดิ่งดี หักบล็อกหักบล็อก
เสียดายเนาะมันผลอวบคักขนาดเลย
เหนียวจัดเนาะสรุปเนาะ
เหนียวเหนียวเหนียวแต่ขาอวบแต่ว่า ขาใหญ่นั่นนะเธอเนาะ ไปลึกกูเนาะ บ่ออกบ่ได้เนาะเถาะ นักแต่ขี้ดิน
หาที่ดิน
ห่างโพดกูนะ
เฮ้ย ดอกสวยเลยเนาะ
จ้า คุณน่ะอวบคักปด เบิ่งลูกค้าเนี่ย โอ้โห โคตรดอกเห็ดนะ
โอ้หักคือเขา
หักบ่เฮ้ย
หักคือเขา
เสียดายเนาะ เอาที่เอาได้แหละ
งัดจนมีจะหักนะไม่ขึ้นอยู่
เหนียวก็บ่ หมดแล้วบ่
ยัง
งามๆเลยพุ่นน่ะ แหมเกือบเต็มตะกร้าอยู่เด้เนาะ
ขี้ดิน
<laughs> เห็ดปวกตาบจ้ะพี่น้อง ดอกงามคักขนาดพุ่นน่ะ ปาดอวบคักขนาดเลยพุ่น เห็นสามดอก โคโล ขาสั่นๆคือคนเก็บขนาด <laughs> ดูนะ ปาด พุ่นน่ะ เห็ดตะปุอยู่นั่นน่ะ สามดอก ไป ใส่ พุ่นน่ะ ตื่มกัน เบิ่งจ้ะพี่น้อง ยังอีกดอกพุ่น เนาะ อันนี้ยังดอกใหญ่พุ่น <laughs> มีดอกเดียวเลยนะ ข้างนี้ดอกเดียว พุ่นน่ะ อื้อหือ ดอกนี้แจ่วกะอิ่ม พุ่นน่ะ โอ้โห หมานอยู่ตัวนี้ พุ่นน่ะ ตื่มใส่กันจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ หมานอยู่ใดเนาะ พุ่นน่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ดินก็หลายหลายเหนียว จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมกับสาวลุงหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณหลายจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า พี่น้องจ้า เพิ่งออกได้จ้าพี่น้อง โพนแรกได้จ้า